สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel ครับผม เอ้ยเวลา มาดูครับ พี่น้องเขาเล่นอะไรกันนะครับผม อากาศยามเย็นนะครับ โอ้โห ดูครับ มีที่ ที่นั่งของน้องดาวเล่นแล้วครับ ดูครับพี่น้อง โอ้โห แย่งกันขึ้นแล้วครับ แย่งกันขึ้นแล้ว เออเดี๋ยวดาวขึ้นก่อน เดี๋ยวดาวขึ้นก่อน เดี๋ยวพี่ปีขึ้นทีหลังนะให้น้องดาวขึ้นก่อน ดูครับ ดูครับ น้องดาวนั่งแล้ว อุ้ยส่วนพี่ปีเราไปนู้นแล้วครับ ปีเราไปนู้นแล้วโอ้สีต้นไม้นะครับ คันหนูคัน เอา เอาดูครับ ดูครับ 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 โอ้โห โอ้โห ดาวนั่งชิวๆเลยครับ ผมอิ่มมากเลยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะครับ เลี้ยงอาหารผมนะครับ ขอให้รุ่งรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ตัวแทนเดอะแก๊งนะครับผมอืม ส่วนพี่ปีเราดูครับ คันต้นไม้แล้ว โอ้โห มาแล้ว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 เอ้ยน้องน้องแล้ว น้องออกแล้วน้องออกแล้ว
ยายหมาเจ๊สมแม่เป็นเก่าเป็นกระบวนนอนแซ่กะละมัง
<laughs>
เฮ้ออุบาทอุบายอีหลี
ดูดูครับ โอ้โห
เราขี้เราไม่ใช่เราขี้ร้อน
ดูครับ
มีน้ำอยู่เลยลงแช่
ดาวพักท้องนะครับ ผมพักท้องสักครู่ก่อนนะพี่ปี
เอ้าช้างสองตัวมีหัวเดียวเว้ย อีกตัวมีสองตูดหนึ่งหัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพักท้อง พักท้องแป๊บเดียว โอ้โห อิ่มมากเลย พี่ปีอิ่มไหมพี่ปีอิ่มไหม อิ่มจ้าน้องดาวอิ่มจ้า
เป็นทุกตัวด้วยนะเว้ย
วนวนรอรอน้อง รอน้องออกจาก
ใช้ขี้ซูเด้ โอ๊ตไปได้มาละ
ออกจากเก้าอี้นะครับผม แต่ว่าน้องพักท้องยังไม่ออกง่ายนะครับ พี่ปีจอบหลอย น้องดาวออกจาก ออกจาก ที่นั่งครับครับเนี่ย
เอออยากจับอันเนี้ยยังไปต้องจับ
ดูครับผม
เย่
โอ้โหดูครับดูครับ
อยากจับยังไงจับไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันปีใหม่มันจะอันนั้น
ดู รู้สึกว่าดาวจะหวงเก้าอี้โต๊ะตัวนี้มากเลยนะครับ ของผมนะพี่ปี
จับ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 เฮ้จับหน่อยปีใหม่ให้จับหน่อยปีใหม่
ให้ผมนั่งอยู่ก่อนนะ อืม
ให้อัน
อ่าฮะ
อ๋อ
เสียงใครเมื่อกี้เสียงใคร
ให้จับหน่อยเร็ว
มาเก็บวันนี้แล้วมาส่งวันไหนจ๊ะ
อู้หู
วันจันทร์เหรอ
ดู ดูดาว อู้ดาวจะขึ้นแล้วครับ ดาวจะขึ้นโชว์แล้ว ผมจะขึ้นโชว์แล้ว เอาใครจะขึ้นโชว์ใครจะเก่งกว่ากันเอาเอาเอาใครจะขึ้นก่อนพี่ปีหรือผม หรือน้องดาวเอาแข่งกันแล้วครับแข่งกันแล้ว ใครจะขึ้นก่อนกันแล้ว เออ โอ้ ขึ้นคนละขา โอ้น้องดาวจะโชว์สเต็ปแล้วจะขึ้นแล้ว เอ้ยขึ้นก็ขึ้นไว้ไว้เถอะดาวยีล่าหลายพี่ปีอยากขึ้นคือกัน เอาพี่ปีนั่งแล้วครับส่วนน้องดาวจะขึ้นแล้วครับ ขึ้นขาหนึ่งแล้วนะครับ เออเออ ดูครับดูครับ สนุกมากเลยครับวันนี้ มาบ้านน้องดาวสนุกทุกวันเลยจ้าพี่ปี
เอา
โอ้ยดาวจะเอาเอาตัวเก็บแล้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 วผมเล่นอิ่มแล้วผมจะเก็บแล้ว
ได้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 
<laughs> โอ้โชว์พลังแล้วครับผมอิ่มแล้วพลังผมมาก
กากิรีดาวเว้ย
ดูครับพลัง พลังช้างน้อยพลังน้องดาว
เดี๋ยวพี่ปีตีลูกมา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 
โอ้โห
เขานั่งกันนะมา
ดูครับ
พี่ปีเลยนะแม่ลูก
แกล้งพี่ปีเลยนะครับโอ้โหไม่ให้พี่ปีนั่งเลยนะครับนี่
ขุนเลยนะ
เอาพี่ปี อู้ ดู
ยกขายก
ดูครับไม่ห่างไกลกันเลยครับพี่น้องนี่
อ๋อมันเลยที่ว่าเลยวังทะลุไปอีก
แห่แห่ขามันที่ขา
ดูครับ พี่ปีแล้วก็สีแล้วคันคันถูเด้อน้องดาวไปแล้ว
ถอย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอยมา เฮ้ย ฮีฮีฮี
ดูครับดูครับ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวพ่อจะเอาลงให้ แต่ว่าพลังน้องดาวนะโอ้โหแป๊บเดียว หงายท้องเลยครับเก้าอี้แต่ว่า ส่วนเรานะ อู้
ถอยถอยดาว
เดี๋ยวพ่อเรือนขยับเก้าอี้ก่อนครับนี่
ถอยบอต้อง
ดูครับ จะช่วยพ่อเดี๋ยวผมช่วยพ่อเดี๋ยวผมช่วย
อย่าไปงานง่าย
ดาวว่าผมช่วย <laughs> อึ๊บอึ๊บ บืย
แห้งสัก
ดูพลังช้างกับพลังคนครับ น้องดาวแป๊บเดียวหงายท้องเลย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
<laughs> ดูดูดูแย่งกับพ่อแล้วอย่าของผมไป
เว้ย
อ่าผมจะเล่นน่ะ <laughs> อ้าวเล่นกองดินดีกว่า เล่นดินดีกว่าเล่นดินดีกว่า
มันมันอิ่มหลายจนไม่อยากจะกินเลย
ดู พาพี่ปีเล่นดินดีกว่าเออพี่ปีไอ้บุญบุญนี่เห็นไหม เล่นดินเหมือนผมเนี่ยเย็นสบาย โอ้โห ชิวๆแล้วครับโอ้โหเล่นดินสนุกมากเลย ดูพี่ปีเรารู้สึกว่าจะเล่นแต่ต้นไม้เลยนะครับเนี่ยคัน ดูครับน้องดาวเล่นดินโอ้โหสนุกใหญ่เลยครับผม ทรายเสกนี่โอ้โหสองสามวันนี้หมดแน่ๆเลยครับนี่รู้สึกว่าดาวเล่นเก่งมากเลยดินนี่ชอบเย็นด้วยครับ
เอา โอ้ยไม่แก้
ไปแล้วปล่อยไว้นี่ไม่ไปไหนเลยนะน้องปีโอ้พี่ปีนี่ครับ ไม่ห่างน้องเลยนะครับ อยู่กับน้องดาวได้ทั้งวันเลยนะครับ ถ้าไม่ล่ามไว้ผูกไว้ปล่อยได้อยู่กันได้แต่ว่า เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวดาวออกฤทธิ์เดี๋ยวดาวออกลายให้เขียนลายให้พี่ปีครับผม นี่ถ้าเล่นต้องมี คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยครับผม
โอ้สามวันหมื่นสี่นะยังไงเรา
ดูดูเล่นอะไรครับโอ้เล่นอะไร เอาใบไม้แห้งมาทำอะไรน้องดาว
เพลงดาวน่ารักมาก สมกับเป็นเด็กอนุบาล ส่วนเพลงพี่บัวเขาจะเป็นเด็ก
ดู
พวกเด็กวัย
มาแต่แม่พี่ปีมาเล่นดินน้ำผมนี่โอ้โหมาแต่แม่เห็นไหมนี่
เป็นเพลงแบบแนวแนวฮิปฮอปอะแนวแนวเด็กวัยรุ่นเพลงวัยรุ่น
เห็นไหมผมเล่นดินน่ะนี่สนุกใหญ่เลยครับเนี่ย
ยังก่อน ยังก่อนที่บอกว่าเหมือนดนตรีที่บอกแล้วด่ามงคลมันจะเป็น
ดูพี่ปีจะไปไหนนะครับดูครับ ดูว่าพี่ปีจะไปหางน้องไกลหรือเปล่า อ๋อ ดูครับ ไม่ห่างไปไหนเลยกลับมาแล้ว ดู ท้องพี่ปีนะครับอิ่มอิ่มเหมือนน้องดาวเลยนะวันนี้ โอ้โหดูครับ ท้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนเด็กๆครับมีอาหารกินที่บ้านของน้องดาวครับมงคลและเดอะแก๊งของเราทุกๆเชือกขอบคุณมากนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนครับ
โอ้ยโยนมาเก็บถึงหัวแม่
เอฟ ซีที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผม ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด subscribe ให้เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องของเราพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม วันนี้ก็ดูคลิป สนุกพี่น้องหยอกเล่นกันนะครับสนุกมากเลยครับวันนี้อากาศยามเย็นๆนะครับผม
ไปเรียนชดเชยไงนะ
หลังเลิกเรียนนะครับผม
เพราะว่าเขาใกล้จะจบแล้วไง
นี่เทศบาลกำลังทำความสะอาดนะครับแม่บอล เอ้าพี่ปีไปไหนแล้วโอ้โหพี่ปีไปไหนแล้ว ดูครับจะไปห่างน้องหรือเปล่า จะไปไม่ห่างน้องโอ้โหหนูไปเอาหญ้า วิ่งไม่ห่างน้องถึง ห้าเมตร
เอาผลไม้ผลไม้กับน้อง
ก็กลับมาหาน้องเหมือนเดิมนะครับผม
มาไปโยกผลไม้เลย
ดูครับเล่นชิวๆเลยครับสนุกมาก
ไปโยกคนละอันลูก
ถ้าฉีดน้ำให้โอ้ดูอ้วนจะนอนพาพี่ปีเล่นหน้าดูเลยครับเนี่ยเดี๋ยวให้แม่วอน ทำความสะอาดเก็บใบไม้เสร็จก่อนนะครับนี่ ดูครับถ้าเรื่องขุดนี่จัดให้ปีใหม่เลยนะครับผม ปีใหม่กับคุณแม่แม่ต่ายเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ แมคโครน้อยสองเชือกนี่ขุดจนเป็นหลุมเป็นบ่อเลยก็สุดยอดเลยครับ เรื่องขุดนี่ยกให้ปีปีเลยครับนี่
พ่อเสียมไรสดนะ
ถ่ายคลิปครับผม
ถ่ายสักสิบเอ็ดสิบสองนาทีหน่อยนะ
ครับผม
เผื่อเผื่อน้อย
ครับผม ดูครับดูอาการปีใหม่ ถ้าปล่อยไว้เล่นด้วยกัน จะไปห่างน้องไกลหรือเปล่ามาดูกันนะครับ โอ้น้องดาวไม่ห่างกองดินเลยนะครับนี่ ดาวมาเสกไส้พอเร็วๆเสกไส้เนี่ยอยากได้ไส้เสกมันจะได้มันมัน เอฟ ซี เขามา มึงหลายๆนี่มามา ชมช่องปีใหม่ Channel หลายๆนี่มามาไส้เสกพอเร็วๆมันมัน
เล่นดินทรายไหมมึงไปเล่นกับม้า
อืม
มึงไปเล่นนู่น
หันหน้าทางนู้นก็เสกมาได้นะครับโอ้เล่นดิน
หาหมูเล่นได้หนังบ่แม่นหยังได้
ดูครับ
อืมไม่ค่อยดีหรอกค่ะ
ไม่ห่างไปไหนเลยครับโอ้ฮอนฮอนละฮอน ดู หนูมาอะไรครับ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางทีเขา
หนูมาทำอะไร
เพื่อนกัน
ไหนสัมภาษณ์หน่อยไหนพ่อสัมภาษณ์หน่อยมาบ้านน้องดาวสนุกไหมครับ
แก้วคนนี้ล่ะ
ถูกไหมคะ
อันนี้หลานจ้า จาหลาน
สนุกไหมคะพี่ปี หนูสนุกไหมบ้านน้องดาวน่ะ
นี่แกแต่การนี่นี่นี่เห็นไหม
สนุก
เล่นดินทราย
โอ้สนุกทั้งอิ่มท้องด้วย
ดินทรายนี่
หนูอิ่มด้วยดูพุงหนูกลางเลยครับ
มีเหนียวใส่
โอ้พุงโตเลยมาบ้านน้องดาวนี่อาหารมีอาหารเยอะครับผม โอ้อิ่มท้องทุกวันเลยครับ อ้วนขึ้นแล้วครับผม มาบ้านทุกดาวมาบ้านน้องดาวทุกๆวันครับนี่
มีถุงขยะนะ
มาวันไหนอิ่มกลับตอนนั้นเลยครับ
ใส่นั่นไป
ท้องกลางเลยครับผม
ไปใส่เลยสิ
แกเลยแก มักเล่นดินทรายมันเล่นเลยเนี่ยเนาะ
ดูครับเริ่มขุดแล้วนะครับแมคโครสองเชือกนี้ขุด เขาจะพากันทำอะไร ดูครับเริ่มขุดแล้วนะครับ หาของดีหรือเปล่า เอาช่วยกันขุดน้องดาวช่วยกันขุด พี่ปีจะเดินหลายเดี๋ยวพี่โอ้ยเดี๋ยวน้องจะสักลายให้นะไล่ตาหนามืด เดินบ่อย ผมใช้ยาสาวคาเราะจริงๆเลยครับลูกสาวใครก็ไม่รู้ ดูครับจุ๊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 บให้ผมจุ๊บหน่อยพี่ปีผมจุ๊บหน่อยคิดถึงกันน่ะ รักกันรักกัน อ่ะฮอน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  ดูครับจุ๊บกัดจุ๊บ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 เบือ สุดยอดเลยพี่น้องนะเอา ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดตามช่องพังปีใหม่ Channel แล้วก็พังปีใหม่นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน
โอ้ยอย่าจะของแตกนะ
เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับสนับสนุนทั้งสองช่องด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับทุกคนที่เข้ามารับชม ก็ให้มีสุขภาพนะครับร่างกายที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีด้วยครับ